กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอา Red Blurryface Beanie นะครับ เป็นของฟรีที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับ ซึ่งอยู่ใน EVENT เดิมนะครับ นั่นก็คือ EVENT 21 Pilot นั่นเองนะครับ ของฟรีชิ้นนี้ลักษณะจะเป็นหมวกสีแดงนะครับ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับวิธีการเอานะครับ ก็ไปดูวิธีการเอา Red Blurryface Beanie กันเลยนะครับ อย่างแรกให้เราเข้า map World Zero นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map นี้ไว้ให้ใต้คลิปให้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเดินไปที่ประตู portal สีม่วงนะครับ หลังจากที่เราชนประตู portal แล้วนะครับ ให้เรากดคำว่า play นะครับ ตัวเกมก็จะพาวาร์ปไปอีก map หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะครับ ภารกิจที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราต้องสู้กับบอส3ตัวนะครับ แล้วก็ mini boss ทั้งหมดหลายตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้นับ mini boss นะครับ ผมไม่ได้นับนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดฉากไปตอนที่ผมสู้กับบอสเสร็จเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ หลังจากสู้กับบอสตัวสุดท้ายเสร็จนะครับ ก็จะมี cutscene ประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อ cutscene จบเราก็จะได้ทันทีเลยนะครับสำหรับ Red Blurryface Beanie นะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ผมลงคลิปช้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ จริงๆ ยังมีของอีกชิ้นหนึ่งนะครับใน EVENT 21 Pilot นะครับซึ่งมาวันพุธนะครับในตอนตี 1นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนนั้นเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้ไปเรียนนะครับ ก็วิธีการเอา Red Blurryface Beanie ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อด้วยเนาะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ